มื้อกลางวัน ของใครของมัน
<laughs> ที่กินของเราในวันนี้ ในสวนหน้า State Russian Museum อ่านไม่ออกเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไร ก็ซื้อๆมาเหอะ อันนี้63รูเบิล อันนี้เท่าไหร่
72
แพงกว่า
อันนี้มันเป็นแฮมชีส อันนี้มันเป็นไก่
ไก่ อ๋อ
อร่อย
ตกไปก็18 บาท
สงสัยทริปนี้มาไม่ค่อยได้ทำกับข้าวเอง ซื้อกินตลอด
มีมากมีเอ้ย
เราได้2ชิ้นนะ นี่1แล้วก็2ได้2ชิ้นน่ะ72 รูเบิลนะ ก็ประมาณ36 บาท
แต่เมื่อกี้มีคนบอกว่าจะเก็บไอ้กล่องนี้ไว้เพราะว่าเผื่อว่าจะเอามาทำใส่เอง
ขนมอะไรไม่รู้ซื้อมาเป็นกล่อง
ก็อร่อยนะ แข็งนิดนึง120 รูเบิลแต่ได้เยอะนะ
ประมาณ10ชิ้น
ตกชิ้นละ6 บาท
6 บาทเองเหรอ ถูกเนาะ อร่อยดีเนาะ มันก็ไม่ได้หวานมากนะ
พอยังตัว
<laughs> อะไรนะ
แต่ไม่อร่อยขึ้นมานี่
ใช้ได้แบบ
ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ตอนที่ซื้อมาอ๋อบอกว่ามันหนักๆดีน่าจะอิ่ม
<laughs> ซื้อมาเพราะว่ามันจะได้อิ่ม
ที่กินมาทุกอย่างนั้นมันคือกินเพื่ออยู่ แต่อันนี้ <laughs> เป็นทุกอย่างที่รอคอย
เดี๋ยวนะ เมื่อวานมีคนพยายามดึงเอาไว้ไม่ให้สนใจด้านข้าง
แกะเร็ว ขนมที่รัสเซียเนี่ยนะ เยอะมากอะ ถ้าใครเข้าไปในซูเปอร์นะ ถ้าไม่อยากเสียเงินหรือว่าไม่อยากอ้วนหรือเป็นเบาหวานนะ ให้หลับตาไว้ หลับตาเดิน ทำไมมันเละอย่างนั้นนะ
ใครบอกว่าไม่ต้องแช่เย็น
ไม่แช่เย็นมันก็แข็งอยู่แล้วอ่ะ
ก็อันละ 20 บาท
อร่อยแฮะ ทั้งหมดเนี่ย 20 บาทเอง ถูกถูก อร่อยด้วย
20 บาท
อร่อย เมื่อกี้มื้อกลางวัน อันนี้มื้อเย็น อ๋อไม่ใช่ มื้อบ่าย แซนด์วิช 63 รูเบิล 32 บาท มันมี2ชิ้นนะ เนี่ยมันมี2ชิ้น ก็ชิ้นละ15 บาทเองอะ โอ้ แซนด์วิชไก่ แฮมกับชีสอร่อยกว่านะ แล้วก็มีแตงกวาดอง 50 40 รูเบิลก็20 บาท อาหารเย็นที่2 มันไม่เย็นนะ อุ่นแล้ว ร้อนแล้ว แต่เป็นอาหารมื้อเย็น เดี๋ยวจะกินให้ดูว่ามันคืออะไร เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูลักษณะท่าทางการหั่นแบบยุกยากเย็นแล้ว มันคือหมูแน่ๆ
ไอ้ที่บอกหมูคือที่เราซื้อเมื่อวานเนาะ นึกว่าไอ้
มันเหมือนไอ้นี่ว่ะ เหมือนไส้กรอก หมูยอ หรืออะไรสักอย่างอ่ะ มันก็อร่อยดีนะ แต่มันท่าทางจะไม่ค่อย healthy เลยอะ มัน 2ชิ้นมันเท่าไหร่นะ 93 รูเบิล ส่วนอันเนี้ยเห็นว่ามันเหมือนโรตีอ่ะ ลองซื้อมากินดู ข้างในมันเป็นเหมือนผักกะหล่ำ เหมือนผัดผักเลย มันเหมือนไอ้เนี่ย อาหารแขกคือโรตี หรือแป้งเครปหรืออะไรก็ไม่รู้อะข้างในเป็นอาหารจีนอะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่วันหลังอย่าซื้อนะ
อันไหนอ้าวไม่ได้เป็นคนซื้อนี่
ก็เห็นคนหยิบเต็มเลยนะ แล้วมันก็ถูกด้วยนะ 3 ชิ้นก็แค่ 40 รูเบิลเอง อ้าวลืมหั่นว่ะ กัดเอาเลยได้ไหม เห็นกินมะเขือเทศทุกวันเนี่ย เพราะว่าชอบหนึ่งแหละ แต่ว่าเพราะว่ามันกินง่าย ไม่ต้องปรุง หั่นปุ๊บกินได้เลย แล้วก็แตงกวา แต่จริงๆลืมไปว่าแตงกวามันไม่ได้มีเส้นใหญ่ มันมีแต่น้ำ แต่ว่ากะว่าจะซื้อเอาไว้ไปกินข้างนอก เพราะว่ามันจะได้หายกระหายน้ำ
อืม
ชีสก้อนละ 25 บาท ไม่ใช่อันนี้นะ หมายถึงว่าก้อนใหญ่อะหั่นมา
เย่ในสุดก็เจอชีสแล้ววันหาชีสไม่เจอ
เจอ
เอาเหรอ
แต่หาแบบถูกๆไม่เจอไง อันนี้ของเหลือตั้งแต่วันแรกแล้ว ไม่ค่อยอร่อยหรอก แต่ว่ามันต้องกินให้หมด
แต่ว่าก็รสชาติก็โอเคนะ
เหรอ เออ งั้นกินเลย กินเลย กินกิน นี่ซื้อมาตั้ง2ชิ้นทำไมเนี่ย มันต้องซื้อมาลองก่อน ว่ามันโอเคหรือเปล่า กลุ่มของกล่องนะ
โอเค
คนกินหั่นเอาเอง หั่นเอง <laughs> ทำไมทำหน้างั้นนะ ดูเลย แทนที่จะแบ่งคนละจานคนละจานนะ ขี้เกียจล้างจานนะ อาหารประเทศนี้ไม่ค่อยมีสุขภาพดีเลย มีแต่แป้ง มันๆ
แปลกมากเลยว่าที่เดินอยู่ข้างนอกเนี่ยหาคนอ้วนไม่ค่อยมี
อ้วนเยอะแยะ
หมายถึงว่าคนหนุ่มสาวอะ
มันทำหนุ่มสาวเขาจะไปอ้วนได้ไง
มีของหวานเยอะมันก็ต้องมีปัญหาเด็กอ้วนเยอะด้วยเหมือนกันสิ
อ๋อ เด็กอ้วนใช่ไหม
เว้นพ่อแม่เขาคุมถ้าเกิดพ่อแม่คุมหมายถึงว่าตัวพ่อแม่เองไม่ค่อยได้กินนมด้วยนะ
แต่เด็กอ้วนไม่ค่อยมีเนาะ รีบกินของคาว เพื่อที่จะมากินของหวาน เค้ก 60 รูเบิลเอง แค่ 30 บาท
เดี๋ยวยังไม่ได้บอกอันนี้เลยลูกอะไรไม่รู้เปรี้ยวนิดๆหวานนิดๆไม่
ไม่มีหวาน
รสชาติไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ลูกอะไรไม่รู้เหลืองๆเนี่ย
ลูกอันนี้ก็ไม่ผ่าน เปรี้ยว
คล้ายๆแอปเปิลนะแต่เนื้อไม่ใช่นะไอ้สีแดงเนี่ย
ตั้งแต่ซื้อผลไม้จากที่นี่มาไม่มีอันไหนผ่านเลยสักอย่าง เฮ้ย เวลาเขารีวิวกินอ่ะ เห็นเขารีวิวกินมันอร่อยทุกอย่างเลย ทำไม <laughs> ของเรามันเฟลทุกอย่างเลยวะ
แอปริคอตเอาผ่านนะซื้อเมื่อวาน
ผ่านเหรอ
ถึงมันจะช้ำก็เหอะแต่มันหวานอะ
มันแย่ๆอะ
แอปริคอตสีส้มก็มันช้ำไงตรงนี้ลองแบบไม่ช้ำดูบ้าง
อันนี้อร่อยมาก เค้กอะไรอะ เค้กถั่ว อร่อยมาก แต่ว่าเคยกินอร่อยกว่านี้ไง แต่ว่ามันก็แพงกว่านี้นะ อันนี้มันก็ถูกเนี่ย 30 บาท
หั่นแล้วเป็นอย่างนี้
เอาอันนี้มาผสมเนี่ยนี่ ขนมปังเว้ยเฮ้ยอ่ะเขาชอบให้ไส้มาเยอะใช่ป่ะแล้วมันหวานไงเราก็เลยแบ่งไส้เก็บไว้แล้วมันก็สามารถที่จะเอามาผสมกับเค้กอันนี้ได้พอดีเลย มันเข้ากันมากเลยนะเพราะว่าตัวเค้กมันไม่ได้หวานอ่ะนี่ไงกลายเป็นแบบนี้ เอาแยมมาใส่ด้วยดิแยมแท่งเอ๊ะทำไมมันขาวๆอ่ะ
มันฐานเนี่ย
กระดาษเหรอ
มันก็น่าจะใช่
แยมแท่ง
แยม แทบลูเบอร์รี่
มาโปะ
blackcurrant
blackcurrant ไป
นี่แหละมันจะมันไฮไลท์ตรงของกินนี่ของหวานนี่แหละ
ซื้อ คือตั้งแต่ของคาวอารมณ์จะเป็นอย่างนี้
เห็นแล้วเมื่อวานยังชมอยู่เลย
ของ อะไรของกินเยอะ
หลากหลาย
มันหลากหลายจริงๆมันหลากหลายจริงๆแต่ว่ามันไม่ได้อร่อยไง
ต่อไปไม่ต้องทำอาหารแล้ว
หรือไม่เราก็เลือกผิดเองไงมันผิดที่เราเองด้วยเลือกแบบไม่อร่อยไง ปกติเวลาเขากินเขาต้องแบบว่าหั่นใช่ปะเป็น portion portion นี้อันนี้เราไม่ต้องอะเรากินแบบตุรกีกินหม้อเดียวกัน <laughs> จ้วงเอา
อ๋อใช่ใช่สุลต่านน่ะ สมัยก่อนเวลาจัดงานเลี้ยงปกติถ้าเป็นขุนนางยุโรปก็ต้องแบบว่าเหมือนงานเลี้ยงหรูๆใช่ไหมอันนี้กินข้าวหม้อเดียวกัน
กินถาดเดียวกันอ่ะตักสิตัก ตักแล้วก็วนไป ตักกินแต่ว่า <laughs> ประหยัด
เที่ยวประเทศอะไรอยู่
รัสเซีย มันอร่อยมากเพราะว่าเราเป็นคนเติมเข้าไปเองมันถึงอร่อย
เออเขาไม่เห็นนี่
ถ้ากินเฉพาะเค้กเฉยๆมันจะแบบจืดๆอะเติมหวานเข้าไปปุ๊บเข้ากันมากเลยอะขอบคุณไว้เฮ้ยนะ
ขอบคุณแยมแท่งครับด้วย
เออขอบคุณแยมแท่งด้วย
เพราะว่าเมื่อวานนี้พอกินเข้าไปปุ๊บอร่อยนะแต่ว่ามันหวานมากเลยวันหลังจะซื้อมาอีกนะ
มันหวานจริงๆไอแยมแท่งนี่มันหวานแบบแสบไส้มากเลยอะกินได้แต่ต้องเอามาผสมกับอย่างอื่นแล้วเว้ยเฮ้ยนี่เขาจะใส่ไส้ทำไมเยอะแยะไม่รู้เนาะ
อ้าวให้เยอะก็ว่า
เอามันเยอะเกินเดี๋ยวว่าขาดทุนไง แสดงว่าของหวานอันนี้ก็เป็น งบรวมอ่ะเนี่ยเหมือนเขายังไม่ได้ใช้งบในวันนี้
อืมอันนี้ก็งบรวม
<laughs> ตั้งกล้องแบบว่าขี้เกียจตั้งอ่ะหน้าขาดเหลือแต่ปาก
เอาทิชชู่เป็นฐานรองอยู่เลย
ไปละบ๊ายบาย